ขอบคุณที่นึกถึงหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่กับพี่โต จริงๆเราเคยร้องเพลงด้วยกันแบบนานมากๆแล้ว
ใช่
แล้วก็จริงๆหนูเป็นแฟนคลับพี่โตด้วย แฟนคลับ บี ไฟว์ ค่ะ มีใครแฟนคลับ บี ไฟว์ แบบอิงไหมคะ
ขอบคุณครับ ถึงแม้พี่จะรู้สึกดูมีอายุนิดนึงก็ตามแต่พี่
หนูหนูตามกรี๊ดบี ไฟว์ ตอนมัธยมค่ะ
โอ้โหขอบคุณที่ตอกย้ำครับ วันนี้วันนี้ผมน่าจะโดนอะไรอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเพราะว่าศิลปินทุกคนจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่ๆหมดนะครับ
ไม่พี่โตยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอด
ขอบคุณสุดยอดนี่คือ
ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับครับ
เราเรามีรูปนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมจริง
เรามีรูปนะครับ เพราะว่าน้องอิงเคยมาขอน่าจะขอ บี ไฟว์ ถ่ายรูปใช่ไหมครับเรามีรูปนะครับเราขึ้นรูปให้ดูนี่นี่เหมือน
ๆใช่ค่ะ สมัยแบบเพิ่งเข้ามาในค่ายเองค่ะ ยังไม่ได้แบบออกเพลงแรกเลย
ใช่ พี่ว่าน่าจะมีแบบสองพันสิบสี่ สิบห้า สิบปีแน่ๆที่มีครับ
ช่างมันเถอะค่ะ หนูไม่อยากนับเหมือนกัน
เออใช่ใช่เราเราเราไม่คุยตัวเลขกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ก็แบบ
อืม
แล้วก็ได้กลับมาแล้วได้ขึ้นเวทีด้วยกัน
ค่ะ
ดีใจมากนี่พูดถึงเมื่อกี้บอกว่าเป็นแฟนคลับ บี ไฟว์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องร้องร้องเพลงนี้ได้สิครับ
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่าง และยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ เขาไม่ได้ทำอะไรที่ดูมีความหมาย เป็นแค่คนหนึ่งคน
หน้าตาก็ธรรมดาค่อนข้างไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามอย่างคนไหน และยังเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ ไม่ไม่สักอย่าง
แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก
แต่ที่คนนี้
ความรักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขา
เธอหากว่าเขา
มอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล
คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามดูบ้างไหม
เพราะมีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ หลงรักเธอมานานแล้
ประสานได้ไหม
ว ฮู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 
แฟนเพลง บี ไฟว์ ร้องได้ไหมครับ
มา
แต่ที่คนนี้เขามีคือความรักความรักที่
เขามีคือความรักว่า ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใครว่าไง
เขาทำไมเขาทำไม
เพราะมาก
คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามดูบ้างไหม
เพราะมีคนหนึ่งที่ดูไม่เคยน่าสนใจ มาขอรักเธออยู่ตรงนี้
เธอมีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ มาขอรักเธอ
มาขอรักเธอ
เพลงจบ
รอบที่แล้วหนูร้องว่า จะยอมมุ้ย แต่หนูไปคิดมา
อ๋ออ๋ออ๋อจะจบไม่เหมือนรอบแรกด้วยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
รอบนี้เราจะ
เธอมีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ มาขอรักเธอ
จะยอม ไหม เออต้องจบแบบ สองพันยี่สิบสี่ พี่โตเขาไม่ร้องไมค์กันแล้วค่ะ
เขาร้องว่า
มุ้ย
แล้วก็เมื่อกี้คือแม่
ถ้าแบบถามว่าพี่โตไปกินข้าวไหม เขาไม่ถามเขาพี่โตไปกินข้าวกันมุ้ยอย่างงี้
โอเค
อ๋ออาจจะมีหนูคนเดียวที่พูดค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่